สวัสดีค่ะวันนี้ พามาชมการเปลี่ยนแปลงของบอนสีนะคะวันนี้เราทำอะไรกับต้นบอนสีมาดูนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้คือท้าวรำไพ วันนี้ เราเอาหลอดนะคะ มาเสียบต้นบอนสี เพื่อที่จะให้เขาอยู่เป็นทรงพุ่ม นี่ค่ะเมื่อก่อนเราก็ใช้หลอดเหมือนกันแต่เรามัดรวมตอนนี้แยกเป็นใบแล้วนะคะ เช้านี้ก็ ทำภารกิจ กับต้นบอนสีนะคะ เดี๋ยวให้ดูส่วนต้นนี้ นางรากษสเห็นไหมคะ ตอนนี้ใบเขาก็อยู่เป็นทรงแล้ว กำลังจะมีหลอดใหม่ม้วนออกมาสีแดงเลยนะคะ ดูความสวยงามของเขา นี่ค่ะวันนี้ก็ เสียบหลอดทุกใบเลยนะคะ เมื่อก่อนเขาเอ็นไปพันกันเราใช้หลอดเดียวนะคะม้วน รวบเลยแต่ตอนนี้ทำให้เขากระจายเขาก็จะมีทรงพุ่มที่สวยงาม มาดูต้นนี้ นางสุชาดาของเรา นี่ค่ะ มีสองต้นนะคะต้นนี้ก็ จะเล็กลงหน่อยนึงแต่ก็สูงแล้วนะคะ ดูใบของเขา ดูหลอดใหม่ให้ดูหลอดใหม่ นี่ หลอดใหม่ก็กำลังจะงาม เมื่อวานไปเดินงานเกษตรแฟร์มานะคะ ก็เลยได้หลอดมา เอามา ดัดต้นไม้ให้เขาเป็นทรงพุ่ม ต้นนี้ก็สูงนะคะ สูงแต่เรามีหลอดที่สูงแล้วก็มาเสียบ ให้เขาเป็นทรงพุ่มที่สวยงาม หนุมานอมพลับพลา หนุมานเข้าเฝ้าสีหวานมาก ดูนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก กำลังม้วนหลอดออกมาเลยใบเขาเยอะนะคะ เดี๋ยว กระถางยังเล็กอยู่ เดี๋ยววันนี้ถ้ามีโอกาสจะ เอากระถางใหม่มาเปลี่ยนนะคะ กระถางที่ใหญ่กว่าเดิมตอนนี้ดินเขาแน่น ดูความสวยของเขา หนุมานเข้าเฝ้า สีชมพูอ่อนๆนะคะหวาน ขอใบสีเขียวดู โอ้ส่วนต้นนี้ก็ใบใหญ่มาก หนุมานถวายแหวนนะคะ ดูความงามของเขาดูใบของเขา ใหญ่มาก วันนี้ ให้ดูความหวานนะคะ ให้ดูกัน ดูความสวยงามของเขา ท้าวรำไพก็สวยนะคะ ดูใบของเขา แดงตัดเขียว สวยมากนะคะเด่น ส่วนนางรากษสก็แดง ตัด เขียวอมน้ำตาลนะคะดูค่ะ เช้าเช้าอากาศเย็นๆนะคะลมพัดโชยมาแล้วก็เสียงนกเยอะเลยค่ะเช้าๆ พร้อมกับชมความงามของต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เทวกรรมหลังรักนะคะ สีเหลืองนะคะจริงๆอ่ะฮาร์ปเหลืองเลย แต่ว่ากล้องเราออกจะสีขาว สวยงาม ส่วนต้นนี้ก็ได้มาในนามเบญจรงค์ น้ำทองนะคะแต่ว่า ยังไม่กัดสีเท่าไหร่เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงาม อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ